เฮ้ยเดี๋ยวบอกร้านนี้มันอร่อยไหมอ่ะ
ร้านนี้อร่อยเรามากินประจำไหม
เหรอ
ร้านนี้หญิงดีด้วยหญิงสวยด้วยร้านดูดิเปรี้ยวเลย รสชาติเป็นไงแซ่บ เฮ้ยมึงคายเลยเหรอ
มันแย่ๆวะ
จริงเหรอ ลองแดกดิไอ้บ้าร้านนี้กูแดกประจำนะอร่อยนะ
เฮ้ยกุ้งมันหืนหาย ไม่ได้ว่ะ โคตรแย่เลยมึง
เค็มเป็นตีนเลยอ่ะ แล้วกุ้งก็ไม่สด อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเสิร์ฟ เรียกเด็กเสิร์ฟด่าดิ
ซับ
ผัดให้คนหรือให้หมากินวะเนี่ยโอ้โห
สวัสดีค่ะ รับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
พรุ่งนี้มาอีกไหมลูกพรุ่งนี้เรามาพรุ่งนี้ก็เข้าหลายซีนใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม มาบ่อยๆ
เสิร์ฟ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ข้าวฟ่างค่ะ
เข้าบ้าง
ข้าวฟ่างอ๋อ
แล้วมาเสิร์ฟอย่างเงี้ย มีแฟนนะฮะ
อืม
อ๋อยังไม่มีค่ะ
อันนี้ในบทหรือชีวิตจริงฮะ
เราเสิร์ฟมีสเปคในใจแม่ชอบผู้ชายแบบไหนอะติดหนวดได้ไหมติดหนวดชอบติดหนวดไหม
ไม่ติดค่ะไม่ติด
อ๋อ
อ้วนอ้วนติดไหมลูก
ไม่ติดค่ะนุ่มนิ่มดีค่ะ
อะไรนะคะ
นุ่มนิ่มดีค่ะ
มีลูกติดไหมมีลูกติดไหม
อ๋อติดเถอะติด มันไม่ติดแต่กูติด
รอ
ติดซะหน่อยเถอะเฮ้ย น้องอย่าหาพี่งุ้ยนะ
อืม
วันนี้อาหารรสชาติไม่ได้เลยอะ
ใช่
ขออภัยด้วยนะคะ
เฮ้ยมึงแต่น้องเขาเป็นเสิร์ฟมันไม่เกี่ยวดิน้องแค่จด
ไม่กูรู้แต่ก็เราก็ต้อง complain เขาไงตอนแรกก็กะว่าจะด่าเด็กเสิร์ฟแต่ว่า แต่หนูสวยมากเลยเอางี้ พวกพี่ไม่ว่าหนูแล้วกัน
เออ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่ารสชาติแบบนี้ไม่ได้นะ
ใช่
ต้องไปเรียกคนมารับผิดชอบนะหนูไปเรียกแม่ครัวมาหน่อยได้ปะ
เออแม่ครัวเป็นคนทำ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ไปเรียกมาให้พี่หน่อย
เดี๋ยวพี่รอสักครู่นะคะ
ได้เลยได้เลยข้าวฟ่าง
แม่งที่เกือบด่าไปแล้วมันจะรสชาตินี้มันไม่ไหววะแม่งแม่ครัวแม่งเอาตีนผัดปะวะ
หรือว่ามันเฉพาะด้านบนวะด้านล่างอาจจะได้
เฮ้ย มันไม่อร่อยปกติเรามาแดกอร่อยกว่านี้ มึงหิวปะเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ขอโทษนะคะลูกค้า
เอ้ย
อืม ก็ทานได้เนี่ย
ไปเกี้ย มึงคายแล้วด้วยนะ มึงอมเข้าไปก่อนนะเพื่อน
ไม่เป็นไรเนี่ยของกูเอง
น้อง
เออ
คะ
ชื่ออะไรลูก
อืม
เนปจูนค่ะ
เนปจูน
อืม
เป็นแม่ครัวที่นี่เหรอลูก
ใช่ค่ะ
เนปจูน ไหล่สองข้างสักว่าอะไรลูก
โชคดีกับความคาดหวังค่ะ
โอ้
โอ้
พี่หวังนะ
อืม
ไม่ใช่พี่หวังว่ากับข้าวมันจะอร่อยกว่านี้
ใช่
ขอโทษค่ะ อาหารไม่อร่อยเหรอคะ
ไม่นะพี่
มันพอกินได้ครับพอทานได้พอทานได้
นี่ทานได้เลยนะ
ใช่พอทานได้พอทานได้
อร่อย
คือตอนแรกเอาก็ยอมรับว่ามันก็ไม่ค่อยอร่อยแต่พอหนูเดินออกมาอร่อย
ใช่
อร่อยอาหารอร่อยที่นี่แต่ว่าพี่ก็อยากด่าแม่ครัวเพราะว่ารสชาติอาหารมันไม่นิ่งคือพี่เคยมากินร้านนี้หนูเพิ่งมาทำงานใช่ไหมเนี่ย
ขอโทษค่ะ ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ
แล้วไอ้ข้าวผัดเนี่ย
อืม
อาหารเนี่ย
มาแล้ว
แฟนสอนไหมลูก
เออ
แฟนสอนไหมเนี่ย
พี่ก็อยากรู้
ทำเองค่ะ
อ๋อเหรอ
เหรอแล้วทำเองทุกวันคือไม่ได้เอาสูตรมาจากแฟนเลยเหรอ
อ๋อไม่มีแฟนค่ะ
อ๋อ
เหรอ
มีสูตรแต่ไม่มีแฟนดีว่ะ
เออแล้วสเปคแม่ครัวเป็นยังไงบ้างอะ
ก็เป็นคนทำอาหารเก่งจะได้ช่วยกันทำค่ะเผื่ออาหารมันจะอร่อยขึ้น
เหรอ อ๋อมีหนวดติดไหมมีหนวดติดไหม
อ๋อ เอาแล้วเหรอ
ไม่ติด
ไม่ติดว่ะ
อ้วนติดไหมลูกอ้วนติดไหมลูก
ไม่ติด
ไม่ติดเหรอ
ไม่ติดเหรอ
แล้วมีลูกติดไหม
ติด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 
อีกแล้วเหรอโอเคโอเค
เอางี้ คือ น้องเนปจูนหนูคือพี่ไม่เคยเจอแม่ครัวน่ารักขนาดนี้เลย
ค่ะ
ใช่
เอาเป็นว่าพี่ไม่ด่าหนูแล้วกันแต่ว่าอย่างน้อยกับข้าววันนี้รสชาติมันไม่นิ่งเนี่ยพี่อยากได้รับความรับผิดชอบหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปตามผู้จัดการร้านมาให้ค่ะ
หนู ไปตามผู้จัดการร้านมาเลยเดี๋ยวพี่จะด่าผู้จัดการร้านเอง
ใช่
ไปตามมา
ค่ะไปรอสักครู่นะคะ
โอ้ยทั้งชีวิตก็รอได้ลูก
ได้เลย
ไม่ได้เรื่อง
มึงเสิร์ฟหรือแม่ครัว พวกกูมันทับกันอ่ะไม่เป็นไรหรอก
แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยวันนี้เราต้องได้ระบายอารมณ์ได้ด่ามั่งล่ะ
ขอด่าให้คน
เจอกับผู้จัดการ
ค่ะคุณลูกค้า
โห นี่มันทางของเพื่อนผมเลยเนี่ย
โอ้ รู้ก็อย่าพูด แต่รู้ก็อย่าพูดดิ น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ลิตาค่ะ
ลิตา
ผู้จัดการร้านเหรอ
ค่ะ
แล้วทำงานดึกๆอย่างเงี้ยแฟนมาส่งไหมลูก
ไม่มีแฟนค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วสเปคเป็นไงอ่ะ
ได้หมดเลยค่ะไม่ติด
เหรอมีหนวดติดไหม
ไม่ติดค่ะ
เหรอ
และอ้วนติดไหมลูก
ไม่ติดค่ะ
แล้ว มีลูกติดมีลูกติดไม่ได้มีลูกติดอย่าไปเล่นเลย
ไอ้เหี้ยไม่น่าเชื่อนะไปมาห้ามกันแล้วในฉากเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะคือวันนี้ อาหารรสชาติไม่นิ่งเลย
ใช่
พี่มากินร้านนี้บ่อยนะ แต่ว่า เสิร์ฟพี่ก็ไม่เคยเจอแม่ครัวพี่ก็ไม่รู้ว่าน่ารักขนาดนี้แล้วหนูผู้จัดการใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ไม่น่าใช่ความผิดน้องเขาหรอก กูว่านะ ของพวกนี้ กุ้ง หนูโทรตามไต้กงไหม
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เสิร์ฟจดไป ไม่ผิด
ไม่ผิด
แม่ครัวทำมาเค็ม
ไม่ผิดใช่
ไม่ผิด ผู้จัดการร้านดูแลร้านจัดการอาหารไม่ดีไม่ผิด
ไม่ผิด
ผิดที่ไหน
ไต้กง มึงไปเอามันตรงไหนเค็ม
เดี๋ยวหนูโทรตามให้นะคะ
ตามเลย
หนูโทรตามไต้กงให้พวกพี่เหรอได้
ฮัลโหลไต้กงเขาบอกว่าอาหารไม่สดเลยอะเข้ามาที่ร้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาเว้ยไต้กงเลยนะให้เราได้ระบายอารมณ์แน่อย่างน้อยให้แม่งรับผิดชอบแดกกุ้งฟรีสักปีนึงเพื่อนเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยไม่ใช่ความผิดร้านอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ หนูเป็นชาวประมงที่จับกุ้งมาค่ะ
อ๋อ
โอ้โห กุ้งเนี่ยที่มาเนี่ยวันนี้ไม่สดเลย
ใช่
เนื้อยุ่ยมาก
ใช่
แล้วพวกพี่ก็พยายามกินเข้าไปแล้วก็คือเนี่ยพี่พยายามด่าดูที่เด็กเสิร์ฟน้องๆเขาตั้งใจทำแล้วก็หนูส่งกุ้งไม่สดส่งกุ้งไม่สด ไอ้เหี้ยสดมากกุ้งเออ
อร่อยพี่ว่าหวานเจี๊ยบเลยจริงๆนะไม่เคยกินกุ้งที่ไหนหวานเท่าร้านนี้เลย
โอ้โหหอยสด ไอ้เหี้ยหนูไปอยู่ทะเลที่ไหนเนี่ยมึงไม่โดนแดดเลยนะเนี่ย
ใช่กูเป็นไส้กรอกนะโอ้โหยับเลยเงี้ย
ใช่
อะไรยับเหรอคะ
ไปเรือยับหมดเลยใช่
เอาจริงถ้าใต้กงแบบเนี้ยมึงกูออกเรือทั้งอาทิตย์เลย
ใช่กูไม่ให้มึงกลับฝั่งเลยแหละ
เอางี้อย่าหามึงงี้นะหนูใต้กงใช่ไหม
พี่คะ ค่ะ
ไปนอนใต้ถุนกับพี่ลูกไป
เดี๋ยว
สรุปพวกพี่ไม่ว่าเรื่องอาหารแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โหถ้าหนูกินได้
ได้เนี่ย
รสชาติกินได้โอเคโอเค
อร่อยไม่ว่าอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ว่าอะไรครับไม่ว่าอะไร
ไม่ด่าแล้วเนาะ
ไม่หรอกแล้วครับไม่หรอกเฮ้ย
งั้นกูด่าเอง พวกมึงใช่ไหมที่ทำให้กูต้องวกเรือจากอ่าวไทยกลับมากรุงเทพเนี่ยไม่อยากแดกไปแดกที่อื่น
อ้าวเฮียไปแดกที่อื่นขอโทษครับขอโทษครับโอเคไปเพื่อน
จะแดกไหม
ไม่กินแล้วครับ
สรุปจะแดกไม่แดก
ไม่แดกครับไม่แดกครับ
อร่อยอยู่ครับแล้ว
อร่อยฮะ
อร่อยก็แดกเข้าไปสิ
เอาครับ
เดี๋ยวเอาไปแดกด้วยกันได้ครับโอเค
ครับ ครับครับครับ
ครับครับ
ครับ
พี่คะจ่ายตังค์ด้วยค่ะ
เอาจ่ายตังค์ด้วยครับ
กลับมาจ่ายตังค์ด้วย
เฮียเอ้ยจะไปแล้ว เดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่สแกนแล้วก็เดี๋ยวพี่ไอ้ส่งไอ้ receipt ไปที่ไลน์ได้ไหมลูกจะได้แลกไลน์ไว้
ใช่ ราคาเท่าไหร่ลูกลองพิมพ์มาหน่อยสิ
ทำไมคัดกูแลกจริงนะไม่คัดกูแลกจริงนะกูบอกก่อนคัด
อันนี้โทรศัพท์
โอ้ยเนี่ย